แต่พี่พี่สาทิชชู่ส้มแบบดึงแม่วันนี้ราคากระจึ้งราคากระปังมากใครเคยซื้อไปเนาะแม่สองร้อย สามร้อยบาทขออภัยด้วยวันนี้เปิด flash sale สี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นเลยนะคะคุณพี่ฟังไม่ผิดสี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวตะกร้าขึ้นมาคุณพี่รีบกดรีบเก็บได้เลยนะอ่ะมาแล้วจ้ะมาแล้วค่ะคุณพี่ขาตะกร้ามาแล้วนะแม่นะใครเห็นราคา flash sale ตอนนี้นะคะสี่หิ้วสี่ห่อนะคะหนาสี่ชั้นกันไปเลยแม่ตัวนี้ก็คือไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่เป็นขุยหนานุ่มมากนะคะสามารถเช็ดผิวหน้าได้ไหมสามารถเช็ดผิวหน้าได้เลยจ้ะพี่พี่จ๋าเพราะว่าตัวนี้นะคะผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วแล้วก็ผลิตจากเนื้อไม้บริสุทธิ์เช็ดหน้าเช็ดผิวกายไร้กังวลกันไปเลยวันนี้ตกหิ้วละสี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นแม่ราคาคือจึ้งมากนะคะอ่ะใครเห็นตะกร้าขึ้นมาแล้วนะคะรีบกดได้เลยแม่อุ๊ยตะกร้าขึ้นฮอตแล้วจ้ะพี่พี่จ๋าตะกร้าขึ้นฮอตไฟจะไหม้แล้วจ้าใครยังไม่ชำระเงินนะคะระวังไม่ทันเพื่อนนะแม่ปกติเราขายกันสองร้อยสามสิบห้าบาทวันนี้ flash sale ให้เลยจำนวนจำกัดนะคะหมดแล้วหมดเลยแอดมินบอกไม่เติมเพิ่มแล้วจ้านะคะใครไม่ทันไปจ่ายราคาเต็มได้เลยเมื่อวานเปิด flash sale ไปนะคะแม่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรู้ไหมออกไปกว่าสามร้อยกว่าออเดอร์วันนี้เปิด flash sale ไปอีกสี่สิบเจ็ดบาทจำนวนจำกัดร้อยออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะพี่พี่จ๋าบ้านไหนมีสมาชิกเยอะมีคนเยอะหรือว่าจะใช้ในสำนักงานเอาไว้ติดกำพงกำแพงในห้องนงห้องน้ำเนาะแม่ใช้งานสะดวกมากแล้วมันหนานุ่มอย่างดีไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่เป็นขุยค่ะไม่มีเศษกระดาษทิชชู่ติดมือเลยเวลาเช็ดมือให้แห้งแม่แล้วตัวเนี้ยหนาถึงสี่ชั้นเลยนะคะหมดกังวลเลยแม่สามารถเช็ดหน้าเช็ดผิวกายได้เลยเพราะว่าตัวนี้เขาผ่านการฆ่าเชื้อมาอย่างดีวันนี้พี่ๆกดสั่งซื้อในไลฟ์น้องไปได้เลยเหลือแค่สี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะอ่ะใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาเลยแม่น้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะจ๊ะใครอยากได้สินค้าไวๆวันนี้ยกลังมาเลยแม่สี่หิ้วนะคะเหลือแค่สี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยใครไม่เห็นตะกร้า flash sale ใครไม่เห็นคูปองจะส่งฟรีคุณพี่พิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวน้องให้แอดมินนะคะย้ำหมุดนะคะเปิดคูปองกันไปลูกค้าใหม่จ๋าใครอยากได้คูปองนะคะเพิ่มเติมอยากได้ส่วนลดลูกค้าใหม่คุณพี่กดติดตามแล้วพิมพ์เข้ามาว่าติดตามแล้วจ้านะคะน้องเปิดคูปองให้เลยพี่เตรียมเก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะแต่คูปองมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะพี่พี่จ๋าใครเก็บก่อนใช้งานก่อนแปลว่าชำระเงินก่อนได้ไปก่อนนะใครเก็บไปไม่ใช้นะแม่นะไม่ทันเพื่อนคุณพี่น้องจบไลน์แล้วนะคะไม่มีคูปองไม่มีอ่าไม่มีส่วนลดตัวนี้แล้วนะแล้วก็ไม่สามารถใช้จ่ายเงินในราคาสี่สิบเจ็ดบาทได้คุณพี่ไปจ่ายสองร้อยสามสิบห้าบาทได้เลยราคาเต็มสองร้อยสามสิบห้าบาทวันนี้เปิด flash sale ให้ในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะเหลือแค่สี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นเลยค่ะอ่าสั่งซื้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่รอรับสินค้าได้เลยนะใครอยากได้นะคะทิชชู่ส้มในตำนานแม่ใช้ดีมากตัวเนี้ยหนานุ่มอย่างดีที่บ้านน้องใช้แบบว่าทั้งแบบดึงแบบหิ้วแบบปกติใช้หมดเลยแม่เพราะว่าตัวเนี้ยราคาคือปังมากคุณพี่จ๋าสามารถเช็ดหน้าเช็ดผิวกายได้เลยพกพกไว้ติดรถติดเออบ้านเงี้ยแม่สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะแล้วตัวเนี้ยเป็นแบบหิ้วค่ะคุณพี่จ๋าเอาไว้ติดข้างกำพงกำแพงได้เลยเวลาดึงเนี่ยมันจะดึงง่ายมากๆเลยใช้งานง่ายใช้งานสะดวกมากๆเลยวันนี้ตกชิ้นละสี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะจ้องจะปิดตะกร้าแล้วอุ้ยแม่แอดมินบอกเหลือไม่ถึง สองออเดอร์เหรอสองออเดอร์สุดท้ายใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่ตอนนี้ต้องรีบชำระเงินได้เลยแม่ ถ้าใครกดชำระเงินแล้วเป็นราคา สองร้อย กว่าบาทแปลว่าสินค้าหมดแล้วนะจ๊ะ สินค้า flash sale หมดแล้วคุณพี่จ่ายราคาเต็ม สองร้อยสามสิบห้า บาทได้เลยนะ ตอนนี้น้องจะเปลี่ยนราคาแล้วนะ คุณพี่ใครยังไม่ชำระเงินตอนนี้ก็รีบชำระเงินได้เลยนะคะ รีบชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ